ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้เธอฟัง เรื่องที่ฉันเพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ และมันเปลี่ยนมุมมองของฉันไปตลอดกาล เมื่อหลายปีก่อน ฉันเคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่เศษฝุ่นเล็กๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ไม่มีใครสังเกตเห็น ไม่มีใครสนใจ มองไปทางไหนก็เจอแต่ความว่างเปล่า ความรู้สึกนั้นมันกัดกินใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้นั่งมองท้องฟ้า มองดวงดาวนับล้านที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ไกลแสนไกล ตอนนั้นเองที่ฉันตระหนักได้ว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เล็กขนาดนั้น เราไม่ได้เป็นแค่เศษฝุ่นที่ไร้ความหมาย เราคือส่วนหนึ่งของจักรวาล เราคือเสี้ยวหนึ่งของความยิ่งใหญ่ เราทุกคนล้วนเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานบางอย่าง พลังงานที่ทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ พลังงานที่ทำให้ต้นไม้เติบโต พลังงานที่ทำให้หัวใจเราเต้น ฉันเริ่มมองตัวเองใหม่ มองคนรอบข้างใหม่ มองโลกใบนี้ใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ฉันเห็นความสวยงามในทุกรายละเอียด เห็นความเชื่อมโยงในทุกสรรพสิ่ง ฉันเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การไขว่คว้าหาอะไรจากภายนอก แต่อยู่ที่การค้นพบความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง เคยไหม ที่รู้สึกว่าชีวิตมันยากเหลือเกิน เหมือนมีอะไรมาขวางกั้นไม่ให้เราเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ เหมือนมีเสียงเล็กๆ ในหัวที่คอยบอกว่าเราไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่คู่ควรกับความสุข ฉันว่านะ เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงของเราจริง ๆ หรอก มันเป็นแค่เสียงสะท้อนจากความกลัว ความกังวล หรือแม้แต่ความคาดหวังของคนอื่น ที่เราเผลอเก็บมาใส่ใจมากเกินไป ลองเงียบแล้วฟังเสียงหัวใจตัวเองดูสิ ฟังเสียงที่ดังมาจากข้างในสุด ฟังเสียงที่บอกว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร และเรามีศักยภาพมากแค่ไหน เราทุกคนมีแสงสว่างในตัวเอง แสงสว่างที่พร้อมจะเปล่งประกายออกมา เพียงแค่เรากล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะปล่อยวางทุกสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ ฉันเชื่อว่าเราทุกคนกำลังอยู่ในกระบวนการเดียวกัน กระบวนการที่เรียกว่าการจำตัวเองได้ การจำได้ว่าเราเป็นใคร มาจากไหน และมีพลังมากแค่ไหน เธอเคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นไหม มันค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้า สาดแสงสีทองอร่ามไปทั่วทั้งผืนฟ้า มันไม่ได้เรียบร้อน แต่มันก็ไม่เคยหยุดนิ่ง มันแค่ทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบๆและสง่างาม เราก็เหมือนกัน ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น เพียงแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เติบโตในแบบของเรา และเชื่อมั่นว่าเราจะเปล่งประกายในเวลาที่เหมาะสม จำไว้เสมอว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราคือเสี้ยวหนึ่งของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ และจักรวาลก็อยู่ภายในตัวเรา เธอเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ พักบ้างก็ได้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แบ่งปันความรู้สึกกับคนที่เธอไว้ใจ ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอได้บ้าง มันไม่เป็นไรเลย การยอมรับว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น คือกุญแจสำคัญสู่ความสุข และการรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้ ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรักฟังด้วยนะ เพราะบางทีพวกเขาก็กำลังรอฟังเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน